ฉันเคยนอนอยู่ในกล่องที่ห่ออย่างดี ในร้านที่มีไฟสีเหลืองนวล เธอเปิดฝากล่องฉันด้วยดวงตาที่เป็นประกาย แล้ววันนั้น ฉันก็กลายเป็นรองเท้าคู่โปรดของเธอ เราเดินไปด้วยกันทุกวัน วันฝนตก วันที่เธอล้ม วันที่เธอยิ้มเหมือนได้ข่าวดี ไม่มีใครรู้หรอก แต่ฉันอยู่ตรงนั้นทุกครั้ง รอยดิน รอยน้ำ และรอยขาดเล็กๆ มันค่อยๆเพิ่มขึ้นทีละนิด ทีละนิด แต่ฉันก็ไม่เคยรู้สึกนะว่าตัวเองพัง เพราะทุกริ้วรอย คือเรื่องราวที่เราเคยผ่านไปด้วยกัน จนมาวันหนึ่ง เธอวางฉันไว้ข้างตู้ แล้วก็ไม่ได้หยิบฉันไปอีกเลย ฉันนอนเงียบอยู่ตรงนั้น ฟังเสียงฝีเท้าเธอ เดินผ่านทุกวัน ทุกวัน บางวันฉันก็คิดนะ เธอลืมไปหรือเปล่าว่าฉันเคยอยู่ตรงนั้นเสมอ แต่ก็ไม่เป็นไร เพราะถึงวันนี้เธอจะไม่ได้มองฉันอีกแล้ว ฉันก็ยังอยากให้เธอรู้ว่า การที่ฉันสึกแบบเนี้ย มันไม่ได้แปลว่าฉันไร้ค่าเลย แต่มันแปลว่า เราเดินมาไกลแค่ไหนแล้วต่างหาก และถ้าวันไหนนะ เธอรู้สึกเหนื่อย รู้สึกหมดแรง ฉันหวังว่าเธอจะไม่โทษตัวเอง เพราะบางที สิ่งที่เธอมองว่ามันสึก ก็อาจเป็นเพียง ร่องรอยของความพยายาม ที่น่าภูมิใจที่สุด ก็ได้